เรื่องราวของแฟรี่นั้นเป็นหนึ่งในตำนานเล่าขานที่เป็นที่รู้จักและโด่งดังไปทั่วโลก หากแต่ในขณะเดียวกัน ก็เป็นเรื่องราวที่คลุมเครือและสร้างความสับสนงุนงงให้กับผู้คนอย่างมากมาย เพราะดูเหมือนว่าแฟรี่นั้นจะมีมากมายหลากหลายประเภทเสียเหลือเกิน และในคลิปนี้ผมก็เลยอยากจะมาเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับตำนานของแฟรี่ให้เพื่อนๆได้ฟังกันครับ ซึ่งเรื่องราวของแฟรี่ทั้งหลายนั้นจะเป็นยังไง แล้วแท้จริงแล้วแฟรี่นั้นมีอยู่จริงในโลกของเราหรือไม่ มาครับ มาฟังกันเถอะ แล้วผมจะเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel The Tales เรื่องเล่า ตำนาน ความเชื่อ ช่องที่จะพาคุณเปิดมุมมองไม่รู้เบื่อ ไปกับโลกมหัศจรรย์แห่งเรื่องราว และในคลิปนี้เราก็กำลังอยู่กับรายการในซีรีส์เรื่องเล่าสัตว์ประหลาดครับ ถ้าใครเพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้เป็นวิดีโอแรก ก็สามารถลองไปติดตามฟังเรื่องอื่นๆใน playlist นี้ของ Channel เราได้นะครับ คลิปนี้นั้นก็จัดให้ตาม request ที่มีเพื่อนๆได้ขอมากันนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยก็ต้องขอขอบคุณที่ติดตามฟังเรื่องราวต่างๆที่ได้นำมาเล่าให้ฟังกัน ทุกวิวของเพื่อนๆ ไม่ว่าจะโดยตั้งใจหรือบังเอิญ หรือทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ นั้นมีความหมายและเป็นกำลังใจให้ผมมากจริงๆครับ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณกันอีกทีนะครับ เอาละครับ วันนี้ก็มาฟังเรื่องราวของเหล่าแฟรี่กันดีกว่า เรื่องราวของเฟย์หรือแฟรี่นั้น เป็นหนึ่งในเรื่องราวที่คลุมเครือแล้วก็มีผู้สับสนมากที่สุด แต่ก็เป็นเรื่องราวที่โด่งดังมากที่สุดเรื่องหนึ่งในหมู่เรื่องเล่าขานและตำนานทั้งหลาย ในภาษาไทยของเรานั้นคำว่าแฟรี่จะเป็นการทับศัพท์มาจากภาษาอังกฤษ โดยคำแปลที่นิยมใช้กันก็คือภูตน้อย โดยหากเพื่อนๆคนไหนยังนึกภาพของแฟรี่ไม่ออก ก็อยากให้ลองนึกถึงนางฟ้าตัวจิ๋วที่มีปีก ทิงเกอร์เบล ที่คอยบินอยู่รอบๆตัวปีเตอร์แพน ในแอนิเมชันเรื่องปีเตอร์แพนของวอลต์ดิสนีย์ นั่นแหละคือภาพลักษณ์ต้นแบบของแฟรี่ครับ แต่ถึงแม้ภาพของนางฟ้าน้อยทิงเกอร์เบลดังกล่าว จะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ทั่วโลกได้รู้จักกับแฟรี่ก็ตาม แต่ความยึดติดกับรูปลักษณ์ของนางฟ้าที่มีปีกดังกล่าวนั้น ในอีกทางหนึ่งก็ได้สร้างความสับสนในเรื่องของแฟรี่ไปพร้อมๆกันด้วย ทั้งนี้ก็เพราะ แม้ว่าในคำแปลภาษาไทยบางส่วนนั้น จะได้แปลคำว่าเฟยหรือแฟรี่ว่านางฟ้าก็ตาม แต่ถ้าว่ากันตามตำนานต่างๆที่ได้เล่าขานกันมาแล้ว แฟรี่นั้นก็ไม่ได้จำกัดอยู่แต่เพียงนางฟ้าตัวจิ๋วแต่อย่างใด หากแต่เป็นคำกล่าวถึงเผ่าพันธุ์ที่มีความหลากหลายกว่านั้นมาก ที่มาของคำว่าแฟรี่นั้น มีผู้ศึกษาและเชื่อกันอย่างหลากหลาย ในทางหนึ่งก็เชื่อกันว่าคำว่าแฟรี่ซึ่งเป็นที่นิยมกันในปัจจุบันนั้น มีรากศัพท์มาจากภาษาอังกฤษในยุคกลาง คือคำว่าแฟรี่ซึ่งได้ถูกยืมมาจากภาษาฝรั่งเศสในช่วงสมัยศตวรรษที่ 14 อีกทีหนึ่ง โดยคำว่าแฟรี่นั้นก็มีที่มาจากแฟรี่ซึ่งเป็นรากศัพท์ภาษาลาติน คือ fata ที่มีความหมายว่า fate หรือโชคชะตานั่นเอง และด้วยเหตุนี้จึงทำให้แม้ว่าผู้คนทั่วไปจะนิยมเรียกเหล่าแฟรี่ว่าแฟรี่ก็ตาม แต่คนที่สนใจหรือศึกษาในเรื่องราวเกี่ยวกับเวทมนต์นั้น จะเรียกหาพวกเขาว่าเฟย์เสียมากกว่า ในอีกทางหนึ่ง บางตำราก็ได้อธิบายถึงที่มาของคำว่าแฟรี่ว่า แท้ที่จริงแล้วมาจากคำว่าฟาชี ซึ่งแปลว่าชายแห่งเนินเขา และเป็นคำเรียกหาตามความเชื่อของชาวเซลติก ซึ่งหมายความถึงเทพ โดยชาวเซลติกนั้นจะเรียกหาเทพของพวกเขาว่าชายแห่งเนินเขา และเรียกเทพีของพวกเขาว่าหญิงแห่งเนินเขา ทั้งนี้ก็เนื่องมาจากความเชื่อของชาวเซลติกที่ว่าเทพเจ้าของพวกเขานั้นจะเป็นผู้ปกครองเนินเขาต่างๆ หรือที่เรียกว่าชีนั่นเอง อย่างไรก็ดี หลังจากที่ศาสนาคริสต์ได้เข้ามามีบทบาทมากขึ้น เหล่าเทพเจ้าของชาวเซลติกทั้งหลายเหล่านี้ก็ได้ถูกลืมเลือนไป แล้วคำว่าฟาชีก็ได้กลายมาเป็นคำว่าแฟรี่ในที่สุด เมื่อกล่าวถึงลักษณะรูปร่างหน้าตาของแฟรี่ ก็ตามที่ได้เล่าให้ฟังไปแล้วในช่วงต้นนะครับ ว่าสามารถที่จะจำแนกอธิบายได้ค่อนข้างยาก เนื่องจากขอบเขตของเหล่าแฟรี่นั้น ต่างเต็มไปด้วยเผ่าพันธุ์ที่หลากหลายมากมาย แม้ว่านางฟ้าทิงเกอร์เบลที่ปรากฏตัวออกมาในรูปแบบของนางฟ้าตัวจิ๋ว รูปร่างคล้ายคนตัวเล็กๆ หูแหลมๆ มีปีกที่เหมือนผีเสื้อหรือแมลง ที่อยู่ในแสงกลมๆ เล็กๆ กระพริบกระพริบ หรือแสงที่เป็นเส้นพุ่งเร็วจนมองไม่เห็นนั้น จะเป็นลักษณะที่เหมือนกับตัวแทนของเหล่าแฟรี่ทั้งหลายก็ตาม แต่ในบางตำราก็ยังได้เรียกขานแฟรี่ในอีกชื่อหนึ่งว่า ภูตแผ่นดิน หรือภูตป่าด้วย ทั้งนี้เพราะเหล่าแฟรี่นั้นไม่ได้อาศัยอยู่แต่เพียงบนฟ้าและในอากาศเพียงอย่างเดียว หากแต่ยังมีพวกที่อาศัยอยู่บนพื้นดินอย่างพวกเรา อยู่ในป่า หรือแม้แต่ที่อาศัยอยู่ในน้ำด้วย ตำนานแฟรี่นั้นเป็นตำนานที่มีอยู่ทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของภูตรูปร่างคล้ายมนุษย์ที่มีขนาดจิ๋ว ผีพรายที่อาศัยอยู่ในน้ำ หรือแม้แต่วิญญาณที่สิงสถิตอยู่ในป่าลึก ซึ่งก็จะมีชื่อเรียกแตกต่างกันไปตามแต่ละท้องที่ ดังนั้นในระยะหลัง แทนที่จะเรียกขานเหล่าแฟรี่ว่านางฟ้า ภูตแผ่นดิน หรือภูตป่า คำเรียกขานเหล่าแฟรี่ที่มีความหมายครอบคลุมกว่านั้น จึงมักจะเป็นความหมายในทางกว้างที่หมายถึงเหล่าสิ่งมีชีวิตในโลกของเทพนิยาย หรือเป็นการเรียกรวมๆถึงเหล่าภูตเสียมากกว่า อีกความเชื่อหนึ่งที่น่าสนใจก็คือ ความเชื่อที่ว่าแฟรี่นั้นเป็นดวงวิญญาณที่ถือกำเนิดจากธรรมชาติตามที่ต่างๆทั่วโลก แล้วก็ได้อาศัยอยู่มาตั้งแต่ก่อนที่จะมีมนุษย์เมื่อนานมาแล้ว โดยแฟรี่นั้นมีความเกี่ยวข้องกับเหล่าทวยเทพ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเทพเจ้าเผ่าพันธุ์หนึ่ง ซึ่งธรรมชาติได้ให้กำเนิดขึ้นมาเสียด้วยซ้ำ ในบางตำนานจึงได้มีการยกระดับฐานะของแฟรี่นั้นให้อยู่ระดับสูงกว่าอมนุษย์พันธุ์เล็กอื่นๆอยู่บ้างเล็กน้อย โดยเปรียบให้เป็นดังเทวดาที่ถูกลดชั้น ที่ถูกกำหนดให้ต้องอยู่ระหว่างสวรรค์และนรก ซึ่งก็คือโลกมนุษย์ของเรานี่เอง โดยตามความเชื่อของคนกลุ่มนี้ แฟรี่จะมีทั้งเพศหญิงและเพศชาย มีรูปร่างที่เหมือนกับมนุษย์ตัวเล็กๆ ที่อยู่ในวัยหนุ่มสาวเสมอ มีความฉลาดเฉลียวสูงมาก แล้วก็เป็นอมตะไม่แก่ไม่ตาย หรือไม่ก็มีช่วงอายุขัยที่ยาวนานเกินกว่ามนุษย์ทั่วไปมาก อย่างไรก็ดี แม้ว่าแฟรี่จะมีภาพลักษณ์แบบจิ๋วๆตามที่ได้เล่าให้ฟังมาแล้วข้างต้นก็ตาม แต่อันที่จริงแล้ว แฟรี่ก็ไม่ควรที่จะถูกเรียกว่าภูตน้อยหรือภูตจิ๋วสักเท่าไหร่นัก ทั้งนี้ก็เพราะในหลายตำนานก็ได้มีการเล่าขานกันว่า แฟรี่นั้นสามารถที่จะขยายร่างกายให้มีขนาดเท่ากับมนุษย์ หรือว่าย่อตัวให้เล็กจิ๋วก็ได้ตามแต่ใจปรารถนา โดยเวลาที่อยู่ในร่างของภูตก็มักจะมีปีกและมีแสงสว่างรอบกาย แต่เวลาที่ขยายตัวใหญ่ขึ้น ก็จะมีลักษณะที่เหมือนกับพรายหรือว่าเทพ แล้วก็จะดูไม่แตกต่างกับเหล่าเอลฟ์หรือมนุษย์ โดยจะมีแสงสว่างแห่งเทพซึ่งสว่างดุจดวงจันทราฉายอยู่ในตัว แต่ทั้งนี้ก็ต้องขอแอบใส่ดอกจันไว้นิดนึงนะครับ เพราะว่าในบางตำรานั้นก็จัดว่าแท้ที่จริงแล้วเอลฟ์เองก็ถูกจัดรวมอยู่เป็นแฟรี่จำพวกหนึ่งเสียด้วยซ้ำ แม้ว่าเหล่าเฟย์หรือแฟรี่นั้น โดยพื้นฐานจะชอบท่องเที่ยวไปยังดินแดนต่างๆทั่วผืนพิภพ หรือบางประเภทก็สามารถที่จะท่องเที่ยวผ่านช่วงมิติเวลาต่างๆได้อย่างเป็นอิสระก็ตาม แต่ในยามที่เหนื่อยล้าหรือต้องการพักผ่อน พวกเขาก็จะกลับมายังอาณาจักรที่แสนมหัศจรรย์ของเหล่าภูต เล่ากันว่าอาณาจักรของแฟรี่นั้นมีความงดงามเป็นอย่างยิ่ง ทั่วอาณาบริเวณอุดมสมบูรณ์ไปด้วยผืนป่า ดอกไม้สวยงามนานาพันธุ์ เหล่าสัตว์น้อยใหญ่ และแมลงต่างๆ ซึ่งอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข อาหารการกินในอาณาจักรของแฟรี่นั้น มีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยน้ำหวานของดอกไม้ ผลไม้ และพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆ ในผืนแผ่นดินและเนินเขาที่ได้รับพลังจากพวกเขานั้น ก็มักจะเต็มเปี่ยมไปด้วยอัญมณีล้ำค่าที่ได้ก่อตัวขึ้น ดินแดนมหัศจรรย์แห่งแฟรี่นี้ เชื่อกันว่าจะมีลักษณะเป็นเหมือนอีกมิติหนึ่ง ที่การเคลื่อนที่ของเวลาจะค่อนข้างต่างกับโลกของเราเป็นอย่างมาก เช่น 1 นาทีบนโลกของเรานั้น อาจจะเท่ากับ 10 ปีหรือ100 ปีในมิติดังกล่าว หรือในบางมิติเวลา เวลาเพียง 1 นาทีที่นั่น ก็อาจจะเท่ากับ 10 ปีหรือ100 ปีในโลกมนุษย์ของเราก็ได้ ซึ่งตรงนี้พอฟังไปฟังมา อันที่จริงก็แอบคล้ายกับตำนานเมืองลับแลของบ้านเราเหมือนกันนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งตำนานวังมังกรในนิทานเรื่องอุราชิมะทาโร่ของญี่ปุ่นเอง ก็มีลักษณะที่คล้ายคลึงกันเป็นอย่างมาก ทางเข้าเพื่อเชื่อมไปยังมิติแห่งดินแดนแฟรี่นั้น เชื่อกันว่ามักจะอยู่ในป่าลึก หุบเขา เนินดินโบราณ หรือสิ่งปลูกสร้างเก่าแก่ที่เคยเป็นป้อมปราการของมนุษย์ในยุคก่อน โดยทางเข้าไปยังดินแดนแห่งแฟรี่นั้น ยังรวมถึงลานดินโบราณที่มีรูปเป็นวงที่เรียกกันว่าป้อมแห่งแฟรี่ หรือ Fairy Fort รวมถึงวงแหวนภูตหรือ Fairy Ring ซึ่งในบางตำนานก็อาจจะปรากฏขึ้นในลักษณะที่เป็นเห็ดที่ได้งอกต่อกันเป็นรูปวงกลมภายในป่า วงหญ้าที่ขึ้นเป็นสันกลม หรือผืนดินที่มีร่องลึกเป็นวงกลม ซึ่งพวกนี้ก็ล้วนแต่ถูกเรียกขานกันว่า Fairy Ring ด้วยกันทั้งสิ้น พุ่มไม้ที่หนาทึบบางที่ก็ยังเป็นที่โปรดปรานที่ชาวแฟรี่มักจะชอบใช้สร้างเป็นทางเข้าออกดินแดนของพวกตนด้วย จนถึงขั้นที่ว่าชาวบ้านในอังกฤษในสมัยก่อนนั้นไม่กล้าที่จะตัดพุ่มไม้บางแห่งที่แม้ว่าจะเกะกะขวางทางอยู่ก็ตาม ทั้งนี้ก็เพราะพวกเขากลัวว่าจะถูกเล่นงานโดยแฟรี่ที่เกิดโกรธขึ้นมาจากการกระทำของพวกเขานั่นเอง นิสัยของแฟรี่นั้นก็มีความแตกต่างหลากหลายกันไปตามแต่เผ่าพันธุ์ของพวกเขา โดยแฟรี่ที่นิสัยดีก็จะชอบช่วยเหลือมนุษย์ แล้วก็ตอบแทนความเมตตาของคนที่ทำดีกับพวกเขา ด้วยของขวัญและการมอบพรให้กับคนผู้นั้นได้สมดังปรารถนา แต่ที่ต้องคอยพึงระวังก็คือ ยังมีเหล่าแฟรี่ตัวร้าย ที่คอยหาทางสร้างความเสียหายให้กับมนุษย์อยู่เสมอ ในบางครั้ง ผู้คนที่เดินทางในเวลากลางคืน ก็อาจจะได้พบเจอกับแฟรี่ที่ยกโขยงกันมาเป็นกลุ่ม แล้วก็เสกเวทมนต์ให้พวกเขาต้องหลงทาง หรือไม่ก็ทำให้พวกเขานั้นลอยขึ้นไปลอยเท้งเต้งอยู่ในอากาศ หรือว่ากลั่นแกล้งอะไรก็ตาม ที่แฟรี่เหล่านั้นมีอำนาจที่จะทำได้ แล้วก็พอใจที่จะทำ แฟรี่บางตนก็อาศัยความโลภของมนุษย์ เพื่อหลอกล่อแล้วก็เล่นงานพวกเขา เช่น แกล้งปล่อยลายแทงขุมทรัพย์ทองคำปลอมทิ้งไว้ ให้คนเข้าไปขุดหา แล้วก็แบกทองคำอันหนักอึ้งกลับมา แต่เมื่อมาถึงบ้าน คนที่หลงดีใจนึกว่าตัวเองโชคดีได้แบกทองคำกลับบ้านมานั้น ก็ต้องคอตกผิดหวัง เมื่อได้พบว่าของที่เขาแบกมานั้นที่จริงเป็นเพียงใบไม้แห้งเท่านั้น ว่ากันว่าแฟรี่นั้นมีสัมผัสพิเศษต่อเด็กน้อยเป็นอย่างมาก โดยหากมีทารกแรกเกิดที่ใด พวกเขาก็จะรับรู้ได้โดยทันที แล้วก็จะเร่งเดินทางไปเพื่อไปอวยพรทารกน้อยนั้น แต่ในบางครั้ง หากว่าทารกน้อยนั้นเกิดน่ารักเกินเบอร์ไป แล้วก็ไปถูกใจแฟรี่ที่รักเด็กเข้าแล้วก็ จากที่จะให้พร ก็อาจจะกลายเป็นการลักพาตัวเด็กน้อยไป แล้วก็แทนที่ไว้ด้วยเด็กชาวแฟรี่ หรือท่อนไม้แทนก็เป็นได้ นอกจากนี้ในบางทีแฟรี่บางพวกก็อาจจะหลอกลวงมนุษย์เพื่อไปใช้งานในสิ่งที่ตนทำไม่ได้ โดยมีเรื่องเล่าของแฟรี่ที่เคยหลอกล่อผู้คนไปยังโพรงใต้เนินดินโบราณ แล้วก็เอาอาหารของแฟรี่ให้กิน จนคนผู้นั้นไม่อาจที่จะกลับมายังโลกมนุษย์ได้อีกเลยตลอดกาล ที่น่ากลัวก็คือในบางกรณีนั้น หากผู้ที่ถูกแฟรี่ลักพาตัวไปไปทำอะไรให้แฟรี่โกรธเข้าแล้วก็ เขาก็อาจจะถูกทำให้กลายเป็นศพซีดแห้ง แล้วก็ทิ้งเอาไว้ตามป่าเอาได้ง่ายๆเหมือนกัน นอกจากนี้ยังมีเรื่องเล่าขานถึงคนที่ได้ไปเจอกับแฟรี่ประเภทพิกซี่ แล้วก็ไปทำให้มันไม่พอใจ เจ้าพิกซี่จึงได้สาปเวทมนต์ใส่คนคนนั้น จนได้พลัดตกเขาเสียชีวิตขณะที่เดินทางกลับบ้านในเวลาต่อมาด้วย โดยสรุปก็คือแฟรี่นั้นจะว่าดีก็ดี จะว่าร้ายก็ร้าย เรียกได้ว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่ค่อนข้างจะมีอารมณ์แปรปรวนมากพอดูทีเดียวครับ อย่างการให้พรเนี่ย เกิดบางทีไปเห็นแล้วเกิดเปลี่ยนใจขึ้นมา แฟรี่บางตนก็อาจจะสาปคำสาปใส่แทนที่จะให้พรกันเสียดื้อๆเอาซะอย่างนั้นก็มีเหมือนกัน เรียกได้ว่าถ้าเจอแฟรี่เนี่ย ก็อย่าเพิ่งไปยึดติดกับภาพของนางฟ้าแบ๊วๆใสๆนะครับ ควรจะระวังตัวไว้ก่อนเป็นยอดดีครับ สำหรับการแยกประเภทต่างๆของแฟรี่นั้น ก็ตามที่ได้เล่าให้ฟังไปแล้วในตอนต้นว่าแฟรี่นั้นกินขอบเขตความหมายที่ค่อนข้างจะกว้างมากๆ และดังนั้นการแบ่งประเภทของแฟรี่เองจึงมีอยู่หลากหลายรูปแบบเช่นกัน โดยหากแบ่งตามลักษณะทางสังคม ก็อาจจำแนกแฟรี่ได้ออกเป็น2พวก คือพวกที่ชอบอยู่เป็นสังคม กับพวกที่ชอบอยู่อย่างเก็บตัวเงียบๆ ตามความเชื่อนี้แฟรี่ที่ชอบสังคมมักจะสวมเสื้อผ้าสีเขียว ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าทำไมต้องเป็นสีเขียว แต่พวกนี้ก็จะชอบที่จะจับกลุ่มกันเฮฮาปาร์ตี้ แล้วก็ร้องรำทำเพลงให้มันมีความคึกครื้น ต่างกับพวกที่ชอบเก็บตัวไม่สุงสิงกับใคร ซึ่งมักจะแต่งตัวด้วยสีแดงน้ำตาลหรือสีเทา แล้วก็จะไม่ชอบการร้องเล่นเต้นระบำ หรืองานเลี้ยงสำราญทั้งหลายที่พวกแฟรี่กลุ่มแรกชอบ ซึ่งแฟรี่กลุ่มนี้มักจะยึดติดกับสถานที่แห่งหนึ่งแห่งใด แต่ก็ยังมีการติดต่อกับมนุษย์อยู่บ้างตามโอกาสเช่นกัน ในบางครั้งแฟรี่ที่อยู่เป็นสังคมนั้นก็ถึงขั้นที่จะอยู่กันเป็นอาณาจักร โดยหัวหน้าของพวกเขาก็คือ ราชาหรือราชินีแฟรี่ ซึ่งจะมีรูปโฉมที่งดงาม แล้วก็ทรงพลังอำนาจมาก นอกจากนี้ในบางตำราก็ยังได้มีการแบ่งประเภทในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป โดยอาศัยการสังเกตลักษณะและสิ่งแวดล้อมที่แฟรี่เผ่าพันธุ์นั้นๆมีความสัมพันธ์ด้วย อาทิเช่น สตาร์แฟรี่ ซึ่งมักปรากฏตัวขึ้นบนท้องฟ้ายามค่ำคืน สามารถมองเห็นด้วยตา มีลักษณะเป็นดวงแสงเล็กๆที่กระพริบกระพริบอยู่แล้วก็หายไป ซึ่งแฟรี่กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่มีเมตตาและมีความจงรักภักดีสูงมาก โดยเมื่อใดก็ตามที่พวกเขาได้ทำพันธสัญญากับผู้เป็นนายแล้ว เขาจะพยายามที่จะทำตามคำปรารถนาของผู้เป็นนายเพื่อให้มันเป็นความจริง เรียกได้ว่าเป็นแฟรี่ที่นำโชคมาให้แก่ผู้คน และควรที่จะต้อนรับขับสู้ดูแลอย่างดีนะครับ ถ้าใครมีโอกาสได้เจอเข้า แฟรี่อีกกลุ่มหนึ่งก็คือเหล่าแฟรี่สวน ซึ่งได้ถือกำเนิดขึ้นมาจากส่วนของต้นไม้ ดอกไม้ หรือพืชสมุนไพรต่างๆ ซึ่งพวกเขาก็มักจะอาศัยอยู่ในสวนนั้นๆ และคอยดูแลพืชพันธุ์ให้เจริญงอกงาม นอกจากนี้การแบ่งประเภทของแฟรี่แบบนี้นั้น ยังได้มีการกล่าวถึงแฟรี่ดิน ซึ่งมีพลังแห่งธาตุดินอันแข็งแกร่ง และแฟรี่ไฟ ซึ่งมีการถือกำเนิดจากธาตุไฟอันบริสุทธิ์ และเปี่ยมไปด้วยพลังเวทมนต์แห่งเพลิงอีกด้วย เรียกได้ว่าประเภทของแฟรี่นั้นมีอยู่หลากหลายมากมายจริงๆครับ ซึ่งอันที่จริงแล้ว หากจำกัดความความหมายของแฟรี่ในทางกว้างแล้ว ภูตในหลายตำนานตามที่ต่างๆทั่วโลกเนี่ยก็สามารถที่จะถูกรวมเข้ามาในกลุ่มของแฟรี่ได้อีกมากมายเลยทีเดียว ไม่ว่าจะเป็นภูตโนมตัวจิ๋วผู้ทรงภูมิปัญญา บริทาเนียแฟรี่ที่ชอบร้องรำทำเพลงอย่างสนุกสนาน ซึ่งได้ถูกกล่าวขานถึงในยุคกลางของอังกฤษ พิกซี่ ภูตจิ๋วตัวแสบ ซึ่งในบางตำนานก็กล่าวกันว่าเป็นศัตรูกับแฟรี่นางฟ้า หรือในบางตำนานก็บอกว่าเป็นที่มาของแฟรี่ที่มีลักษณะเป็นนางฟ้าจิ๋ว นอกจากนี้ก็ยังมีวิญญาณหญิงสาวแบนซี และภูตเลพริคอนตามตำนานของไอริช แฟรี่จอมขยันบราวนี่ตามตำนานของสกอตแลนด์ จินนี่ตามตำนานของตะวันออกกลาง ไดรแอด เทพธิดาแห่งพื้นป่า คนแคระ เอลฟ์ กอบลิน เกมลิน อิมป์ นิมป์ นางเงือก ภูตแห่งธาตุลมซิลฟ์ โทร และอื่นๆอีกมากมาย ที่เป็นที่รู้จักกันในหมู่ผู้สนใจทั่วโลก เรียกได้ว่ามีอยู่เพียบเลยทีเดียวครับ เพราะฉะนั้นผมคงไม่สามารถที่จะเอามาเล่าให้ฟังโดยละเอียดในคลิปนี้ได้หมด ยังไงถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจแฟรี่เผ่าพันธุ์ไหนเป็นพิเศษ ก็ลองไปหาฟังเพิ่มเติมกันดูนะครับ ส่วนแฟรี่บางพวก เช่น เอลฟ์ประจำบ้าน โนม และเลพริคอนนั้น ผมก็เคยได้ทำคลิปที่เกี่ยวข้องไปบ้างแล้ว ยังไงลองไปฟังกันได้นะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นที่เล่าขานกันอย่างกว้างขวางก็คือ เรื่องของพลังพิเศษของแฟรี่ ซึ่งด้วยความหลากหลายของเผ่าพันธุ์ของเหล่าแฟรี่ตามที่ได้เล่าให้ฟังไปแล้ว พลังของแฟรี่จึงมีมากมายหลากหลายประเภทตามไปด้วย ตั้งแต่แฟรี่บางประเภทที่สามารถบินได้ ล่องหนหายตัวได้ หรือมีความสามารถทางด้านเวทมนต์ แฟรี่จำนวนมากเป็นที่รู้กันโดยทั่วไปว่า เป็นผู้พิทักษ์ปกป้องวัฏจักรแห่งธรรมชาติ สัตว์ป่า และพืชพันธุ์ต่างๆ ซึ่งแฟรี่กลุ่มนี้ก็จะขึ้นชื่อว่ามีเวทมนต์สายธรรมชาติ และพลังพิเศษที่สามารถทำให้พืชพันธุ์อุดมสมบูรณ์ ดอกไม้งอกงาม แล้วก็ทำให้ผลไม้ป่าสามารถเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วได้อีกด้วย โดยผลไม้ที่เติบโตด้วยพลังของแฟรี่บางประเภทนี้นั้น ยังได้รับพรพิเศษ โดยเชื่อกันว่าผู้ที่มีอาการอ่อนล้า ปวดเมื่อย หรือเจ็บป่วย หากได้กินผลไม้ที่ได้รับพลังแห่งแฟรี่แล้ว อาการเหล่านั้นก็จะหายเป็นปลิดทิ้งเลยทีเดียว ส่วนเวทมนต์ที่ขึ้นชื่ออีกอย่างหนึ่งของแฟรี่ ซึ่งก็คือเวทมนต์กำบังตนจากสายตาของมนุษย์นั้น มีทั้งที่เป็นการล่องหนด้วยการเบี่ยงเบนของแสง แล้วก็ที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ เนื่องจากความสามารถดังกล่าว เป็นความสามารถที่จะทำให้มนุษย์ที่ไม่เชื่อในเรื่องของแฟรี่นั้น ไม่สามารถที่จะมองเห็นพวกเขาได้ ซึ่งตามความเชื่อโบราณ เล่าขานกันว่า วิธีการที่จะทำให้มองเห็นพวกแฟรี่ได้ก็คือ ให้นำเอาหินที่ทะลุมีรูตรงกลาง และสามารถมองลอดผ่านได้ โดยหินดังกล่าวจะต้องนำมาจากกลางลำธาร แล้วก็เกิดรูขึ้นโดยการกัดเซาะของน้ำจนเป็นรูโดยธรรมชาติเท่านั้น เมื่อนำหินดังกล่าวมามองลอดผ่านรู ก็จะสามารถมองเห็นเหล่าแฟรี่ที่กำลังซ่อนตัวอยู่ได้ นอกจากนี้ แฟรี่บางพวกยังมีเวทมนต์และพลังวิเศษอื่นๆอีกมากมาย เช่น บางพวกสามารถที่จะบินได้ แต่พวกที่ไม่สามารถที่จะบินได้นั้น ก็อาจจะสามารถที่จะสื่อสารแล้วก็ใช้งานเหล่าสัตว์มีปีกเพื่อไว้ขับขี่บินไปบนท้องฟ้าได้เช่นกัน รวมถึงในบางประเภทที่พิเศษมากๆ ก็จะมีพลังที่ถึงขั้นที่ว่าสามารถทำนายอนาคต หรือให้พรวิเศษต่างๆแก่มนุษย์ที่ตนชื่นชอบ หรือในบางพวกก็อาจจะสามารถสาปคำสาปใส่มนุษย์ที่ทำให้ตนโกรธได้อีกด้วย สำหรับคำถามที่ว่าแฟรี่นั้นมีอยู่จริงบนโลกของเราหรือไม่นั้น ก็เป็นที่ถกเถียงกันมาอย่างยาวนาน โดยในประมาณช่วงศตวรรษที่ 18 และ 19 นั้น ก็ได้มีการบันทึกยืนยันอย่างชัดเจนว่า ได้เคยมีการค้นพบแฟรี่หรือภูตป่ามาแล้วในหลายพื้นที่ และชาวยุโรปจำนวนมากก็เชื่อกันว่าแฟรี่นั้นมีอยู่จริง หลักฐานที่ถูกบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษรบางฉบับนั้น ถึงขั้นมีภาพยืนยันอย่างเป็นทางการด้วย โดยในประมาณปีคริสตศักราชที่ 1917 นั้น ได้มีเด็กผู้หญิง2คน ชื่อว่าเอลซี่ ไรท์และฟรานเชส กริฟฟิธ ซึ่งทั้งคู่ได้ถ่ายรูปติดสิ่งมีชีวิตประหลาดลอยอยู่บริเวณรอบๆตัวพวกเธอ โดยสิ่งมีชีวิตประหลาดนั้นมีลักษณะที่คล้ายมนุษย์ แต่ตัวเล็กกว่ามนุษย์หลายเท่า แล้วก็มีปีกที่คล้ายกับผีเสื้อ ซึ่งบ้านของพวกเธอซึ่งเป็นบริเวณที่พวกเธอได้ถ่ายภาพดังกล่าวนั้น อยู่ในพื้นที่แถบหุบเขาคอตเทงเล่ในประเทศอังกฤษ โดยภาพที่ถ่ายได้นั้นเป็นภาพจากกล้องของพ่อของพวกเธอ แล้วพวกเธอก็ยังยืนยันด้วยว่า พวกเธอนั้นได้ไปเจอกับแฟรี่ตัวเป็นๆมา แล้วก็ได้ไปเล่นกับเหล่าแฟรี่นั้น ซึ่งยืนยันได้ว่าพวกนั้นคือเพื่อนของพวกเธอด้วย ซึ่งก็น่าคิดนะครับ เพราะลำพังแค่การถ่ายรูปในสมัยนั้น ก็ถือเป็นเทคโนโลยีที่ค่อนข้างจะใหม่เอามากๆ แล้วยิ่งถ้าถึงขั้นตัดต่อรูปหรือตั้งใจถ่ายด้วยเทคนิคภาพยนตร์เนี่ย น่าจะค่อนข้างเป็นไปได้ยากทีเดียว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงว่านั่นเป็นเพียงแค่เด็กสาว2คนในยุคปีคริสตศักราชที่ 1917 เท่านั้นนะครับ ซึ่งในเวลานั้นตอนแรกพ่อของพวกเธอต่างก็คิดว่าเป็นเพียงแค่เรื่องหยอกเล่นของเด็กๆ แล้วภาพดังกล่าวนั้นก็น่าจะเป็นภาพที่แต่งขึ้นมา จึงไม่ได้สนใจให้เป็นเรื่องราวใหญ่โตอะไรนัก แต่เพียงอีก2เดือนต่อมา พวกเธอก็ได้เอาภาพถ่ายที่ถ่ายกับภูตมาให้พวกเขาดูอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งในครั้งนี้เด็กสาวทั้งสองนั้นได้ถ่ายรูปกับสิ่งมีชีวิตที่คล้ายคนแคระตัวเล็กๆ ที่มีส่วนสูงประมาณ 50-80 เซนติเมตรเท่านั้น ซึ่งตามตำนานแล้ว สิ่งมีชีวิตดังกล่าวน่าจะเป็นภูตโนม ในครั้งนี้ พ่อของเด็กทั้งสองเริ่มสงสัยว่าที่ลูกสาวของพวกเขาได้เล่าให้ฟังนั้น จะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ จึงได้ส่งรูปถ่ายที่ถ่ายติดภูตโนมดังกล่าว ไปให้กับเซอร์โคนันดอย ซึ่งเป็นผู้แต่งวรรณกรรมเรื่องเชอร์ล็อกโฮมเพื่อทำการพิสูจน์ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ ซึ่งก็เป็นที่น่าตกใจอย่างยิ่ง เมื่อเซอร์โคนันดอยได้ทำการตรวจสอบ แล้วก็ได้มีการประกาศกระจายข่าวไปทั่วโลกว่า รูปดังกล่าวนั้นไม่มีการใช้เทคนิคการตัดแต่งภาพหรือการซ้อนภาพแต่อย่างใด ทั่วโลกจึงได้หันมาให้ความสนใจกับเด็กหญิงทั้งสอง แล้วก็ภาพถ่ายของพวกเธอ รวมถึงภูตในแถบเทือกเขาคอตทิงเล่นี้ ส่วนรูปถ่ายดังกล่าวก็ได้ถูกนำไปลงในนิตยสารหลายฉบับ พร้อมลายเซ็นยืนยันจากเซอร์โคนันดอยว่ารูปดังกล่าวนั้นไม่ได้มีการตัดต่อแต่อย่างใด อย่างไรก็ดียังคงมีผู้ที่ไม่เชื่อถือในเรื่องดังกล่าว จึงได้มีการขอภาพเพิ่มเติมจากเด็กผู้หญิงทั้งสอง ซึ่งทั้งสองก็ได้ส่งภาพถ่ายมาให้ดูอีก3รูป ซึ่งเซอร์โคนันดอยนั้นก็ได้ประกาศยืนยันว่าแม้แต่รูปถ่ายใหม่ทั้ง3รูปนั้นเองก็เป็นรูปจริงที่ไม่ได้มีการแต่งแน่นอน ในเวลาหลังจากนั้นเซอร์โคนันดอยก็ยังคงยืนยันอย่างหนักแน่นจนกระทั่งวินาทีสุดท้ายของชีวิตเขาว่าแฟรี่นั้นไม่ใช่เทพไม่ใช่ตำนานแต่เป็นอีกหนึ่งเผ่าพันธุ์ที่มีตัวตนจริงอยู่บนโลก อย่างไรก็ดีมีข้อมูลจากสื่อบางแหล่งกล่าวอ้างว่าในวันที่ 24 พฤษภาคมในปีคริสตศักราช 1965 นั้นเอลซี่ซึ่งขณะนั้นได้โตขึ้นมากแล้วได้เคยออกมาให้สัมภาษณ์กับนักข่าวว่าภาพแฟรี่เหล่านั้นเป็นภาพที่เธอได้ทำปลอมขึ้นมาเพียงแต่ไม่ได้มีการตัดต่อหรือการซ้อนภาพหากแต่เป็นการนำเอากระดาษแข็งมาวาดรูปแล้วก็ระบายสีเพื่อให้มีลักษณะที่คล้ายกับรูปของแฟรี่จากนั้นจึงนำไปติดไว้กับต้นไม้แล้วก็ถ่ายรูปเพื่อความสนุกสนานเท่านั้น อย่างไรก็ดีเอลซี่ก็ยังคงยืนยันว่าแม้ว่าเธอจะได้มีการปลอมรูปภาพขึ้นแต่ในเหล่าภาพเหล่านั้นมีอยู่หนึ่งรูปที่เธอไม่ได้ทำขึ้นมาแน่ๆแต่เธอได้ถ่ายติดแฟรี่จริงๆแล้วเธอก็ยังคงยืนยันว่าเรื่องที่เธอและฟรานซิสเพื่อนของเธอได้ไปเล่นกับแฟรี่มานั้นเป็นความจริงอย่างแน่นอน ซึ่งหลังจากที่ข่าวนี้ได้แพร่หลายออกไปก็ได้ส่งผลให้ผู้คนจำนวนมากได้เลิกเชื่อถือในเรื่องราวของแฟรี่ หากแต่ก็ยังมีคนอีกกลุ่มหนึ่งซึ่งยังคงยืนยันว่าพวกเขานั้นเชื่อว่าแฟรี่มีอยู่จริง ทั้งนี้ก็เพราะตัวของพวกเขาเองได้มีโอกาสที่จะได้เจอกับแฟรี่มาด้วยเหมือนกัน เพียงแต่แฟรี่ที่พวกเขาได้เจอนั้นอาจจะไม่ได้มีรูปแบบเป็นนางฟ้าตัวน้อยอย่างที่เอลซี่ได้เจอเท่านั้นเอง บางคนถึงก็ออกมายืนยันว่าแฟรี่ที่เขาเจอนั้นมีลักษณะที่คล้ายกับมนุษย์ต่างดาวมากกว่าที่จะเป็นนางฟ้าตัวน้อย แล้วเขาก็เชื่อว่าจริงๆแล้วตำนานต่างๆของแฟรี่เองก็อาจจะเป็นเรื่องราวของหนึ่งในมนุษย์ต่างดาวที่ได้มาเยือนโลกนี้ในอดีตก็เป็นได้ เอาละครับก็จบลงแล้วนะครับสำหรับตำนานของแฟรี่เหล่าภูตและนางฟ้าตัวน้อยของเราก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามฟังกันมาจนถึงตรงนี้นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆฟังแล้วคิดว่าแฟรี่นั้นมีอยู่จริงเป็นมนุษย์ต่างดาวที่มาเยือนโลกเราหรือว่าเป็นเพียงแต่เรื่องราวที่เล่าขานกันมาเท่านั้นครับ ใครคิดเห็นยังไงก็มาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับ ช่องของเราก็ยังคงมีเรื่องราวสนุกๆที่เราจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังกันอยู่อีกมากมายครับ ยังไงถ้าใครไม่อยากพลาดเรื่องราวที่น่าสนใจเปิดมุมมองใหม่ๆไปพร้อมกับท่องโลกมหัศจรรย์แห่งเรื่องราวไปด้วยกัน ผมก็จะมีเรื่องเล่าดีๆมาฝากกันทุกวันอาทิตย์นะครับ แล้วถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กันแล้วก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมตั้งใจทำมาเล่าให้ฟังกันนะครับ ถ้ามีใครมีเรื่องราวอะไรที่อยากให้ผมนำมาเล่าให้ฟังก็มาคอมเมนต์บอกกันไว้ได้เลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่กับ Channel The Tales และรายการเรื่องเล่าสัตว์ประหลาดในตอนหน้า สำหรับวันนี้ก็คงต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ